อุ้ยเฮียคะอันนี้คือรถเข็นรุ่นใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย
รถเข็นสูบน้ำโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดทีมงานจอดก่อนสวัสดี FC เจ้าสัวทุกท่านครับคลิปนี้พามาดูรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะของเกษตรกรไทยนะครับรถเข็นสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าเจ้าตัวนี้นะฮะมีอะไรพัฒนาไปบ้างนะครับและมีข้อดีอย่างไรการใช้งานตอบโจทย์หรือไม่นะครับคลิปนี้ห้ามพลาดที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับคือรุ่น Z2 นะครับหรือพูดง่ายๆว่าเป็นรถเข็นสำหรับแผง 2 แผงนะครับซึ่งต้องบอกว่าทางเจ้าสัวเราเปิดตัวมา 2 ปีแล้วนะครับรุ่นยอดนิยมขายดีจะมี 3 รุ่นนะฮะนั่นคือ Z1 1 แผง Z2 2 แผงและ Z3 3 แผงนะครับวันนี้เราพามาดูตัวที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับเป็นรุ่น 2 แผงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวมาดูจุดพัฒนากันเลยนะครับจุดแรกนะครับตัวนี้นั่นก็คือในส่วนของขาตั้งนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเพิ่มเข้ามาทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับ4ทิศทางนะถามว่าข้อดีคืออะไรเวลาท่านสูบนะฮะเนื่องจากเราเห็นเวลาท่านเจอลมพายุพูดง่ายๆว่าลมกระโชกแรงรถเข็นเนี่ยมีโอกาสพลิกคว่ำนะครับเราจึงเสริมตัวขาตั้งตัวนี้เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นท่านสูบอย่างไร้กังวลตัวนี้ไม่ต้องกลัวพลิกคว่ำข้อที่2นะครับตัวนี้เราเพิ่มจุดล็อกแผงอีก1จุดนะครับเวลาท่านเดินทางตัวนี้ต้องบอกไม่ต้องกลัวแผงสะบัดนะครับและข้อที่ 3 นั่นคือเวลาท่านเดินทางด้วยรถเครื่องนะฮะหรือรถมอเตอร์ไซค์สามารถพ่วงท้ายได้นะครับในส่วนของวิธีการเลือกซื้อนะครับเนื่องจากตัวปั๊มนะฮะตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกชนิดได้นะครับเนื่องจากหน้างานแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างบ่อบาดาลใช้อะไรครับปั๊ม submerse บ่อแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับต้องการสูบยิงสปริงเกอร์ใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับและเป็นการสูบปล่อยต้องการน้ำเยอะโดยที่ไม่ต้องไม่อยากกรอกน้ำใช้ไดโวนะครับยกตัวอย่างท่านนี้นะครับเป็นสวนผลไม้ต้องการรดน้ำผักรดน้ำต้นไม้นะครับต้องการยิงสปริงเกอร์ท่อเดินเมนไว้แล้ว 2 นิ้วนะครับทางทีมงานเจ้าสัวจัดให้นะครับปั๊มหอยโข่งระบบโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ต้องบอกว่าว้าวมากเพราะเป็นระบบรีโมทคอนโทรลด้วยเปิดปิดด้วยรีโมทเครื่องเดียวนะครับเบา นี่นะปั๊มนะท่านผู้ชมเร่งปึ๊บ นี่ นะครับเปิด นี่นะครับปิด อยู่ไกลก็คุมปั๊มได้ครับบ้านของลูกค้าท่านนี้ตัวบ้านและแหล่งน้ำที่สูบอยู่ไกลกันนะครับต้องการเปิดปิดด้วยรีโมทนะฮะเพราะว่าไม่ต้องเดินไปพูดง่ายๆว่ากดรีโมทก็ทำงานได้เลยนะครับรวมถึงมีระบบผ่อนแรงผ่อนค่อยด้วยตัวนี้เป็นงานยิงสปริงเกอร์เพราะฉะนั้นปั๊มหอยโข่งตอบโจทย์ที่สุดต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าทางเจ้าสัวเราสามารถแยกซื้อได้นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากบางท่านมีปั๊มแล้วนะครับมีแผงแล้วอยากได้แต่รถเข็นทางเจ้าสัวยินดีนะครับทำให้เงินของท่านเนี่ยคุ้มค่าที่สุดและประหยัดที่สุดนะครับแต่สำหรับท่านไหนต้องการจับเซตใหม่หมดเลยนะครับสามารถปรึกษาทีมงานเจ้าสัวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเหมาะกับปั๊มชนิดไหนนะครับเดี๋ยวทีมงานเจ้าสัวเราจับคู่ให้นะครับในส่วนของราคานะครับสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้ได้สิทธิ์ราคาโปรเช่นเดิมนะครับยกตัวอย่างรุ่นนี้เลย 2 แผงนะครับรถเข็น 2 แผงรุ่น All New รุ่นล่าสุดนะครับตัวรถเปล่านะครับไม่รวมแผงไม่รวมปั๊มนะครับอยู่ที่ 6,890 นะครับย้ำว่าราคานี้ถูกสุดในไทย เพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่านะครับรุ่น 1 แผงนะครับ 4,990 นะครับและรุ่น 3 แผงนะครับฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม 6,890 อันนี้ราคาตัวรถเปล่านะครับในกรณีที่ท่านมีแผงแล้วนะครับส่วนแผงโซลาร์เซลล์ถ้าท่านติดตามคลิปเจ้าสัวตามโปรคลิปเดิมได้เลยนะครับว่าท่านอยากได้กี่วัตต์600 630 ท่านจับคู่ได้เลยนะครับตัวปั๊มขึ้นอยู่กับหน้างานอันนี้ขออนุญาตให้ทีมงานแนะนำท่านเนาะท่านไหนสนใจนะครับทักแชทหาทีมงานเจ้าสัวได้เลยทุกช่องทางที่ท่านรับชมนะครับท่านไหนชมคลิปจนจบขอบคุณท่านมากเช่นเดิมนะครับที่ติดตามช่องเจ้าสัวมาโดยตลอดฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเช่นเดิมนะครับขอให้ใจคนละหนึ่งดวงดูอยู่จังหวัดไหนทักทายเข้ามาได้นะครับผมก็ฝากไว้มานี้นะครับนึกถึงรถเข็นสูบน้ำโซลาร์เซลล์นึกถึงเจ้าสัวเกษตรนะครับขออนุญาตปิดคลิปด้วยประโยคครับสิ่งที่ผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
คู่คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้เสมอนะผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ